สวัสดีค่ะ รู้แล้วเล่าแวะชมชิมวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้แป้งจะพาทุกท่านไปไหนกันบ้าง ต้องติดตามชมนะคะ
I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, <laughs> but I can't make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. But I keep cruising. Can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off. Heartbreaker's gonna break.
รู้แล้วเล่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาแวะชมธรรมชาติกันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ถ้าอยากรู้ว่าเราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง ตามพิธีกรสาวของเราไปกันเลย
และที่แป้งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือน้ำตกเก้าชั้น น้ำน่าเล่นมาก อยากเล่นน้ำเลยอ่ะ ตรงชั้นที่อยู่ ตอนนี้น่าจะเป็นชั้นอนุบาล ชั้นแรกเลย เดี๋ยวขึ้นไปอีกเก้าชั้น เหนื่อยแน่นอน
<laughs> พิธีกรของเราเนี่ยก็เห็นน้ำก็อยากจะเล่นซะแล้ว จริงๆเลยนะครับนี่ <laughs> ใช่แล้วครับท่านผู้ชมสถานที่ที่แรกที่เราจะพามาก็คือน้ำตกเก้าชั้นนั่นเอง
It's miserable and magical, oh yeah.
และน้ำตกเก้าชั้นแห่งนี้นะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีทั้งหมดเก้าชั้น ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยผากหมู่เจ็ดตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี บริเวณต้นน้ำของน้ำตกเนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลังดา อยู่ในบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีแต่เดิมเนี่ยจะรู้จักกันในกลุ่มเฉพาะชาวกะเหรี่ยงเท่านั้น ต่อมาได้มีบริษัทชาวต่างชาติเข้ามาขอสัมปทานพื้นที่เบื้องล่างเพื่อทำเหมืองแร่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และเมื่อหมดสัมปทานไปทางอำเภอและกลุ่มองค์กรท้องถิ่นจึงได้เข้ามาดูแลพื้นที่ต่อนั่นแหละครับแต่เดิมเนี่ยน้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่าน้ำตกเก้าโจรไม่ใช่โจรเก้าคนหรือขโมยเก้าคนนะครับซึ่งมาจากคำว่าเก้ากระโจน อาจเพราะน้ำตกนี่มีชั้นที่ไม่สูงมากนักเปรียบเทียบเหมือนกับการกระโจนเก้าครั้งต่อมามีนักท่องเที่ยวรู้จักมากขึ้นจึงเข้าใจผิดทางความหมายและตัวสะกดซึ่งฟังดูแล้วเหมือนกับแหล่งซ่องสุมของโจรผู้ร้ายและดูน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งดังนั้นจึงเปลี่ยนเป็นน้ำตกเก้าชั้นแทนนั่นเอง
นี่แหละค่ะก็คือน้ำตกเก้าชั้นนะคะแต่ไปไม่ถึงเก้าชั้นเหนื่อย ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมานะคะใครสนใจก็มากันได้ที่นี่น้ำตกเก้าชั้นอำเภอสวนผึ้งน้ำเย็นเย็น มากันได้นะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมท่านใดอยากจะมาเที่ยวน้ำตกเย็นๆบรรยากาศร่มรื่นสบายๆแบบนี้ก็แวะกันมาได้ที่น้ำตกเก้าชั้นจังหวัดราชบุรีครับ
Uh-oh, I don't know about you, but I'm feeling twenty-two. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, but I'll bet you want to. Everything will be alright if we just keep dancing like we're twenty-two.
ค่ะและตอนนี้นะคะแป้งก็อยู่ที่ธารน้ำร้อนบ่อคึงแล้วนะคะถ้าอยากรู้ว่าด้านในจะเป็นยังไงน้ำจะร้อนแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
และสถานที่ต่อมาที่เราจะพาท่านผู้ชมไปก็คือธารน้ำร้อนบ่อคลึงนั่นเองเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆครับ เดี๋ยวพิธีกรสาวของเราเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรกันบ้างตามเธอไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะที่แป้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือธารน้ำร้อนบ่อคึงค่ะตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นต้นน้ำเลยที่เห็นเป็นลวดลวดหนามๆนี้คือเขาไม่ให้เข้าค่ะเพราะว่าน้ำตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาจะใช้อาบน้ำกันก็เลยแบบว่าไม่ให้คนเข้าไปเล่นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมานะคะก็อย่าเอาเท้าไปเล่นน้ำนะคะเพราะว่าน้ำตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาใช้อาบกันแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะอาบน้ำแร่จริงๆนะคะต้องลงไปข้างล่างจะมีให้อาบเขาจะเอาน้ำส่วนนี้เนี่ยลงไปให้ จะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าเลยอะยืนอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกว่ามันร้อนเลยอะไอร้อนมันกระทบขึ้นมาร้อนมากเลยอยากจะลงไปจับแต่จับไม่ได้ต้องลงไปข้างล่าง
และธารน้ำร้อนบ่อคลึงแห่งนี้นะครับเป็นธารน้ำร้อนธรรมชาติที่ไหลออกจากซอกหินเชิงเขาตะนาวศรีในที่ดินของเอกชนครับธารน้ำร้อนแห่งนี้เนี่ยเป็นน้ำแร่ที่สะอาดปราศจากแร่ธาตุที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใช้ได้ทั้งอาบและดื่มเลยนะครับเนี่ยโอ้โหครบครันจริงๆและแถมยังดีต่อสุขภาพด้วย ลักษณะของธารน้ำร้อนที่นี่เนี่ยจะเป็นลำธารเล็กๆมีน้ำไหลซึมออกมาจากใต้ดินไม่ขาดสายมีก้อนหินใหญ่เล็กเรียงรายตามร่องน้ำตลอดทางประมาณสามร้อยเมตรกันเลยล่ะครับสองฝั่งลำธารแวดล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ไม้จากธรรมชาติการไหลรินของน้ำมีตลอดทั้งปีแม้ในฤดูแล้งปริมาณน้ำเนี่ยจะไหลน้อยลงบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับแห้งนะครับ
แล้วตรงนี้นะคะก็คือส่วนที่เขาจัดไว้ให้เพื่อที่จะแช่เท้าได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะอาบน้ำแร่บริสุทธิ์บริสุทธิ์อย่างนี้เนี่ยต้องลงไปอาบด้านล่างนะคะเขาจะมีห้องอาบน้ำให้เป็นห้องอาบน้ำแร่เลยดีมากเลยคือจริงๆตอนแรกเนี่ยเอาเท้าลงไปจุ่มแล้วมันรู้สึกร้อนนะแต่พอแบบว่าแช่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกสบายดีอะสบายเท้าอะเหมือนแบบมันร้อนๆแล้วมันแบบบอกไม่ถูกอะต้องมาเองอะต้องมาแบบสัมผัสเองอะรู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยากจะผ่อนคลายความอ่อนล้าจากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อย ก็สามารถแวะกันมาได้ที่ธารน้ำร้อนบ่อคลึงเขาเปิดให้บริการแบบไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียว
และตอนนี้นะคะแป้งก็มาหยุดอยู่ที่บ้านเทียนหอมนะคะจังหวัดราชบุรี ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดนี้เลยก็ว่าได้นะคะแป้งก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่เนี่ยเนี่ยมันมีอะไรดีทำไมคนถึงอยากมานักหนาว่าแล้วเราก็ลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
For breakfast at midnight, to fall in love with
ครับและบ้านหอมเทียนแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดี
ดีจังทุกอย่างเป็นเทียนไปหมดเลยอะ
เพราะบรรยากาศที่น่าเข้าและน่าสนใจบวกกับมีมุมน่ารักน่ารักที่ให้นักท่องเที่ยวได้เดินถ่ายรูปและแวะซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้าน จึงไม่แปลกเลยล่ะครับที่บ้านหอมเทียนแห่งนี้จะเป็นที่เที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดราชบุรีเลยครับ
Uh-oh, I don't know about you, but I'm feeling twenty-two. Everything will be alright if you keep me
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบ้านเทียนหอมค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่ชิลๆสบายๆแบบนี้นะคะมาชมวิวทิวทัศน์อะไรแบบนี้นะคะก็แวะกันมาได้นะคะที่นี่เนี่ยทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็คือทำจากเทียนทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะมาทำเทียนอยากจะมาดูเทียนหอมๆเอาไปประดับที่บ้านนะคะก็แวะกันมาได้นะคะที่นี่ค่ะบ้านเทียนหอมจังหวัดราชบุรีค่ะ
และช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมไปแวะชมชิมกันที่ไหนต่อ ติดตามชมนะครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่พิธีกรสาวของเราเนี่ยพาไปเที่ยวกันมาแล้ว ก็ถึงเวลาของอาหารการกินกันแล้วครับ ไปดูกันซิว่าพิธีกรของเราเนี่ยจะพาไปชิมอะไรกันบ้าง แม่พูดแล้วก็หิวขึ้นมาทันที
และตอนนี้นะคะ แป้งก็อยู่ที่ร้านลุงมีชัยนะคะ เป็นร้านที่มีไก่หมักเบียร์นะคะ ไก่อบหมักเบียร์น่ากินมากค่ะ แล้ว ตอนนี้อาหารก็มาหาเราหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วน่ากินหมดเลย อันนี้ก็เป็นตับหวาน ส้มตำมีปลากรอบด้วย อันนี้เป็นปูปลาร้าค่ะ ปูปลาร้า อันนี้เป็นน้ำตก อันนี้ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกหมู ส่วนทีเด็ดของร้านนี้นะคะ ก็ต้องยกให้นี่เลยค่ะ เจ้าไก่ อบหมักลีโอ น่าทานมากเลย ต้องชิมสักหน่อยแล้ว ว่าแล้วก็กินเลยดีกว่า อร่อยมากค่ะ
โอ้โอ้โอ้ดูนั่นเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอครับคุณแป้ง
ค่ะ และท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะลองมาชิมไก่อบ ลีโอนะคะ ก็มากันได้นะคะ ที่ร้านลุงมีชัยนะคะ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ลองแวะมาชิมกันได้ค่ะ หาไม่ยากร้านนี้อร่อยจริง ๆ ค่ะ
ก็ปล่อยให้คุณแป้งจัดการกับอาหารที่อยู่ตรงหน้าเธอให้หมดดีกว่าครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเนี่ยจะเป็นที่ไหนต้องติดตามชมนะครับ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะพาท่านผู้ชมมากันนั่นก็คือร้านเท่าหงไถ่ครับ ซึ่งร้านนี้นี่มีสิ่งของที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรี ที่แห่งนี้นี่จะผลิตอะไรเป็นอย่างไร ต้องตามพิธีกรสาวของเราไปกันเลยครับ
และถ้าพูดถึงราชบุรีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของที่นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็คือโอ่งมังกรใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่โอ่งมังกรธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะที่นี่รวบรวมไปด้วยโอ่งที่มีการดีไซน์ มีการทำให้มันมีรูปแบบที่แตกต่างจากโอ่งทั่ว ๆ ไปนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โรงงานเท่าหงไถ่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเจดีหัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ได้ก่อตั้งขึ้นมาเกือบ แปดสิบ ปีแล้วล่ะครับ โรงงานที่ผลิตงานเซรามิก หรืองานเครื่องปั้นดินเผาแห่งแรกอย่างโอ่งมังกรที่เราเรารู้จักกันดี ด้วยเพราะที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้มีเนื้อดินชั้นดีที่เหมาะแก่การนำมาปั้นโอ่งมังกรนั่นเอง แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปการนำโอ่งมาใช้เป็นภาชนะกักเก็บน้ำก็เริ่มลดน้อยลง คนจึงหันไปใช้น้ำประปาที่ไหลจากก๊อกน้ำขึ้นมา โอ่งจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับตกแต่งบ้านแทน จึงทำให้โรงงานแห่งนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเซรามิกให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น ทั้งกระถางอ่างบัวแจกันโอ่งโต๊ะเก้าอี้ที่ใส่เทียนหอม หรือแม้กระทั่งตุ๊กตาประดับฝาผนังนั่นเองครับ
ทางนี้กำลังขึ้นรูปโอ่งอยู่เลยค่ะ เข้าไปดูกันดีกว่า ค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังขึ้นรูปโอ่งอยู่นะคะทำให้โอ่งมันเป็นทรงขึ้นมา ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วในการทำอันนี้ โหตัดออกมาเป็นดินอย่างนี้เลย อันนี้คือถ้าเกิดว่ามีใครมาผลักนี่คือแบบเละเลย ใช่ปะ กำลังทำลายอยู่เลย แล้วพอทำลายเสร็จแล้วจะไปทำอะไรต่อ
เอาไปเคลือบน้ำยาเคลือบแล้วเอาไปเผา
อ๋อ เอาไปเคลือบแล้วก็ไปเผาต่อ เพราะว่ามันยังมันยังนิ่มอยู่ นิ่มปะคะ
ไม่นิ่มแล้วเผามาแล้วครั้งหนึ่ง
Saying it's gonna be
อ๋อ เผามาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเผาอีกรอบหนึ่งอ๋อ มันก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ ออกมาเป็นสีนี้ ออกมาเป็นสีนี้ สีน้ำเงิน เสียดายวันนี้ที่นี่เขาไม่ได้มีการทำสียังไม่มีการทำสี เพราะว่าส่วนใหญ่เลยโอ่งของที่นี่เนี่ยจะสีสันสวยงามมากแบบว่าสะดุดตาเลยเห็นแล้วแบบว่ามันสวยมากเลยสีมันออกส้มอย่างเงี้ยสีสันสวยงามมาก แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้ทำเพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจด้วย ก็เลยอดเห็นวิธีการทำสี แต่ว่าโอ่งที่นี่มีจุดเด่นมาก สีสวยมากเลยทุกอันเลยนะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เถ้าฮงไถ่แห่งนี้ก็คือนำเอารูปทรงดั้งเดิมมาประยุกต์ใช้กับสีสันที่ร่วมสมัย เป็นการผสมผสานระหว่างอดีตกับปัจจุบันที่เข้าเป็นอย่างดี จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ของเถ้าฮงไถ่นอกจากนี้ยังมีการพัฒนารูปแบบใหม่ๆ ออกมาทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือน ก็เป็นการสร้างจุดเด่นและเกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ขนาดและสีสัน และก็ความยากง่ายของงานแต่ละชิ้นนะครับ
ค่ะและที่นี่นะคะก็ไม่ได้มีแค่โอ่งอย่างเดียวนะคะ ที่นี่ยังรวบรวมไปด้วยประติมากรรมที่ทำจากดินขึ้นมานะคะ ซึ่งมีหลากหลายสีสันที่สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะมาชื่นชมหรือว่ามาดูมาซื้อมาอุดหนุนที่นี่นะคะ ก็แวะกันมาได้นะคะ ที่เถ้าฮงไถ่ซึ่งที่นี่เนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะก็คือหนึ่งวันที่ราชบุรีนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่เรียกว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ที่สร้างขึ้นเองหรือว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะ ก็แวะกันมาได้นะท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าอยากเก็บความทรงจำไว้ ก็แวะกันมาได้นะคะ ที่นี่ที่ราชบุรีค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ แป้งจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off.